ครับผมพัสดุถึงเรียบร้อยนะครับผมนี่ ขอบคุณนะธนากรนะครับผมวันนี้ก็ส่งกบยางนะครับมา ให้ลองใช้ดูนะครับนี่ เป็นแบรนด์ของนะธนากรเองนะครับ น่าจะเป็นไอเคยางนะครับผม เดี๋ยวจัดผลงานให้สวยๆครับผม ครับผมวันนี้ก็ออกมาเทสเหยื่อให้นะธนากรนะครับนี่เป็นงานไอเคยางนะครับ 3.5 เซนนะครับผม นี่ จากที่นะธนากร ส่งมานะครับผมก็ได้แก้ไขตัวเบ็ดตรงนี้นะครับ แล้วก็ห้อยตำแหน่งลูกหมุนให้ใหม่แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวก็มาดู action กันนะครับ นี่นะครับ action ไม่ได้เบามากหรือว่าแรงมากนะครับ พอห้อยตำแหน่งลูกหมุนใหม่อะครับผม มันก็ตีน้ำแบบเสถียรขึ้นนะครับ นี่ เวลากอ action แบบนี้กบไม่ใส่นะครับผม น้ำหนักดีแล้วก็ส่งเหยื่อได้ดีด้วยครับผมนี่แบบนี้นะครับ พอได้นะครับผมนี่ action ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวไปตามดู นะครับวันนี้ว่าจะมีผลงานนะครับการวัดปลาเป็นยังไงบ้างนะครับผมไป อู้ หลุดนะครับ สวยๆครับสวยๆ แล้วนะครับนี่ อู้ ปลาลากแล้วไม่อยู่นะครับ มีไซส์นะครับโอ้ ดู โอ้ อยู่ลงคออยู่นะครับ มาแล้วนะครับใช้ เป็นไอเข้ยางนะครับผมนี่ ดูนะครับ ส่งออกยากเดี๋ยวใช้ครีมครับผม นี่นะครับนึกว่าปลาตัวเล็กนะครับผม ดูกันนะครับผม ลงคอนะครับผมส่งลงคออย่างนี้อยู่นะครับนะ ถ้าส่งไม่ค่อยนานส่วนมากอ่ะ ยางไม่ค่อยโผล่นะครับยางอาจจะแข็งนิดนึงครับผม ไปเก็บนะครับผม ตรงนี้น่าจะปลาเยอะอยู่นะครับเพราะว่าน้ำลง ตีค่อยๆขยับมาทีละนิดทีละนิดนะครับ อู้มุดมุดมุด มาแล้วนะครับ ตัวเล็กนะครับตัวนี้ กระชากไปเลยนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะครับนี่ เพราะคำพอดีกับปลาช่อนนะครับ ไอเคยางของน้าธนากรนะครับผม ไปเก็บปลาครับผมเดี๋ยวมาตามต่อนะครับ action ก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้เบามากหรือว่าแรงจนเกินไปนะครับ ข้างหน้าน่าจะมีตัวนะครับ โอ้ ปากปลาน่าจะฉีกแล้วมั้งเนี่ย นี่นะครับ ตัวเล็กนะครับเมื่อกี้ อยู่นะครับนี่สายวิ่งนะครับ โอ้ ตัวเล็กนะครับ น่าจะกัดโดนใบหลิวแล้วก็วิ่ง <laughs> โถนึกว่าตัวใหญ่ โดดหลุดเลยนะครับ วันนี้ก็ ครึ่งวันนะครับนะธนากรก็เทสเหยื่อนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับนะว่าสำคัญเลยก็คือเนื้อยางนะครับตัวนี้ มันค่อนข้างแล้วก็หนาๆแล้วก็ออกไปทางแข็งนะครับวันนี้ก็ สับปลา5ตัว6ตัวนะครับ มีให้น้ามาชม2ตัวนะครับนี่ งานของน้าธนากรนะครับนี่ โอเคยางนะครับงาน 3.5 เซนเบ็ดเบอร์1นะครับผมนี่ ได้2แต้มนะครับนะไป ขอบคุณนะครับผมที่ส่งเหยื่อมาให้เทสนะครับ ชื่นชอบก็กดไลค์กดหัวใจกดติดตามที่เพจนักล่าปลาของนะครับผม โอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับผมขอบคุณครับ